สนับสนุนรายการโดย แร่ธาตุยูพาร์4 in 1 โดยเบาเอกเมืองคอน อาหารเสริมสำหรับสัตว์และพืช ปรับสภาพน้ำและดิน 081 467 0355
ผมก็ผสมอาหารวันหนึ่งเป็นตันผมถึงไม่ค่อยอยากใช้ของเบาอีกแต่ก่อนมันแพงเนาะ
ครับ
มันก็ <laughs> เราไปผสมอย่างนี้มันก็ไม่ได้
อืม วันหนึ่งเป็นตันก็ใช้ วันหนึ่งตันหนึ่ง
แต่ก่อนมันต้องใช้100 โลใช่ไหมล่ะ
ครับ อัตราส่วนถ้า1,000ต่อ1 กิโลอ่ะได้พี่ตอนเนี้ย1 ต่อพันนะ
ใช่ใช่
เนี่ย ใช่ครับ
ถ้า1 ต่อ 1,000นี่
1 ต่อพันเลยครับ
มันพอสู้ไหว
ใช่ครับ
อืม
นี่ใส่กระสอบไปเลยนั่นแหละ1 ต่อพันพี่ผสมคลุกเลยครับ
ครับ
คลุกก็คือโรยโรยแล้วก็ถึงเวลาปั๊บคลุกคลุกแล้วก็โรยโรยโรยคลุกคลุกคลุกทั่วถึงเองครับ สัดส่วนในการใช้ก็ไม่ต้องอะไรมากแล้วพี่ใช้มานานแล้ว
ครับ
ใช้จนชำนาญแล้ว
<laughs> ก็แล้วแต่จะใช้เราใช้เท่าไหร่ก็ใช้ไป อย่างห
ตัว
มูปกติผมก็ใช้ช้อนหนึ่งช้อนใหญ่ช้อนแกงอ่ะ
ช้อนแกง
ครับ
1 ช้อนโต๊ะ
ครับ
ต่ออาหารกิโล
มันก็ ผสมก็เป็นถังอ่ะ
รวมเลย เดี๋ยวถ้าเกิดตัวไหนที่มันไม่แข็งแรงหรืออะไรพี่แยกมาแล้วผสมให้มันกินต่างหาก
ครับ
อาทิตย์เดียวครับเห็นความแตกต่างเลย ตัวไหนที่มันดูผอมกว่าหรืออะไรกว่าแบบนี้ครับ ได้เลยครับ เดี๋ยวได้มาเยี่ยมกันเรื่อยๆครับผมไม่รู้นี่ว่าน้องนึกว่าคิดใช้กับหมูอย่างเดียวไม่คิดว่ายังมีเหลืออยู่เป็นกระป๋อง
ครับผม อืมโอ้ยยังมีเหลือหลาย 4-5 กิโลอยู่มั้ง
ตอนนี้เนาะ
ครับ ก็ประหยัดไงเอามาใช้แต่วัวหน่อย วัวใหญ่
ต่อไปไม่ต้องประหยัดแล้วครับมันคุ้มกว่าครับการแลกเนื้อดีกว่าครับดีกว่าเยอะ
แม่คุณผู้ชมครับเบาเอกเมืองคอนก็แปลกใจเหมือนกันนะฮะระดับผู้ใหญ่ยงยศเนี่ยของสีคิ้วนะครับคนใหญ่คนโตกลัวครับกลัวว่ายูพาสจะหมดเร็วก็เลยให้เฉพาะ ลูกเล็กอย่างเดียวหมายถึงว่า ลูกที่ซื้อมา ในเวลา1 เดือนเพิ่งจะคลอด1 เดือนหรือไม่ถึงเดือนในราคา 2,000-3,000 บาทมาขุนเพื่อให้สวยงามแล้วก็ขุนต่อไปเป็นโคพ่อพันธุ์หรือโคแม่พันธุ์ขุนครับสิ่งที่ผมได้พูดคุยกันวันนี้ก็คือทำให้ผู้ใหญ่ยงยศเนี่ยกล้าที่จะใช้ต่อเนื่องและก็ใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนั่นคือนำไปผสมกับอาหารทำเอง อาหารฝุ่นจากอสค และก็อาหารอย่างอื่นรวมทั้งไปแช่ในน้ำเพื่อให้วัวกินน้ำนั้นและเอาน้ำมาราดในหญ้านี่แหละครับสูตรแบบนี้ถือว่าก้าวสู่ความสำเร็จแน่นอน แล้วก็ทำให้วัวเนี่ย ดียิ่งขึ้น กินอาหารน้อยลงการโตสวนทางดีขึ้นโรคภัยไข้เจ็บไม่มาเบียดเบียนนี่คือสูตรของแร่ธาตุยูพาร์ท 4 in 1 ครับ
ให้กินผสมน้ำก็ใส่น้ำ
ใช้ได้เยอะถ้าวันละกิโลนี่ก็พอประทังใช่ไหมล่ะ
ครับ
พอเช้ามื้อเช้าก็ครึ่งหนึ่ง
ครับ
มื้อเย็นอีกครึ่งหนึ่ง
นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
โอเคอยู่
แต่นั้นโอเคเลยครับผ่าน ความแข็งแรงทุกอย่างมันได้หมดนะครับแลกเนื้อแลกอะไรได้หมดนะครับ
หมูตอนนั้นผมเลี้ยงก็ไม่มีตายทั้งที่ผมไปยิ่งให้อาหารเวลาเดียวด้วย
กินแบบเนี้ย ครับ
อ้วนใหญ่
ให้เช้าหรือเย็น
เนื้อแดง สีชมพูเช้า
เช้าอย่างเดียว
เช้าทีเดียว
ตอนนั้นผสมสัดส่วนก็ไม่มี
ไม่มีใส่แค่นี้แหละครับช้อนชาน ผมกำลังทำโรงเพิ่มโรงอีก
ทำเมื่อหมูเพราะว่าถ้าเกิดจะพี่ใช้อาหารเม็ดด้วยอาหาร ผสมเองด้วยไหม หมูอะ
เดี๋ยวนี้ผมผสมเอง
โอ้ โหไม่ต้องถามเลย
ผมใช้ลำใช้ปลายข้าวโพด
เนี่ย
ใช้ ไอ้ ข้าวโพดใช้ ปลาป่นนี่แหละ
เนี่ยพร้อมเลย พร้อมเลย
แล้วก็ซื้อคลินิกซื้ออะไรของเขามา
ครับ
ผสมไป
ผมทุกกระบวนการให้มียูพาสเข้าไปร่วมอะพี่มันทำให้ตัวนั้นถ้าเกิดน้ำหมักมีกลิ่น
ครับ
เอายูพาสใส่ช้อนแกงคนคนคน ผมกล้าท้าเลยนะถ้ามีกลิ่นเนี่ยใส่ช้อนแกงเดียวเดี๋ยวก็กลิ่นหายเลยครับ
น้ำหมักของผมมันก็จะมีระยะมีกลิ่นก็แค่เดือนกว่าๆ2 เดือน
หลังจากนั้นก็หอมแล้ว
หลังจากนั้นก็หายหมด
ครับ
ผมก็ไปเอาลกหมูมั่งอะไรมั่งมาใช้มันก็จะเหม็นหน่อยทีแรก
โปรตีนเยอะเนาะ ตัวนี้ต้องบดก่อนใช่ไหมตัว เหงือกปลา
หมดฮะ
บดละเอียด
นี่ฮะ
แอบมากินกระถินเนี่ย
สนับสนุนรายการโดย แร่ธาตุยูพาร์ท 4 in 1 โดยเบาเอกเมืองคอน นวัตกรรมใหม่เพื่อพี่น้องเกษตรกรไทย ความสำเร็จของพี่น้องเกษตรกรเกาหลีใต้ สู่ความร่ำรวยของพี่น้องเกษตรกรไทย 081 467 0356